ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง jeeno Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาจัดอันดับอาหารที่ชอบ ผมลืมว่ากี่อย่าง ต้องขออภัยคนที่ไม่ชอบกินของแปลกๆนะครับ ผมจะบอกระดับอาหารตัว S ตัว S นะครับ โคตรอร่อย ตัว A คืออร่อยมาก ตัว B คืออร่อย ตัว C คือกลางๆ ตัว D คือไม่อร่อย ตัว E คือโคตรไม่อร่อย <coughs> ขออภัยนะครับเสียงแหบ นี่เลย ไข่ดาว โอ้เอาไป S เลยครับ โคตรอร่อย ต้มอึ่งครับ เอาไปอร่อยครับ แต่มันอร่อยจริงนะ ปูครับเอาไปนี่เลยครับ ปูอัดก็เอาไป เห็ดเข็มทองเหรอ เอาไปกลางๆครับ ก็ชอบนะครับเอาไปตรงนี้ กุ้งนะครับ จริงๆผมเป็นคนชอบกินกุ้งแต่ว่าข้อเสียคือผมแพ้กุ้ง นี่ครับ แต่มันอร่อยจริง หมูกรอบเอาไปครับกลางๆ มันกรอบมันจืด ข้าวไข่เจียวไปกลางๆครับ ไม่ค่อยชอบ KFC ครับเอาไปเลย สปาเกตตี้ไปเฟรนช์ฟรายไป ผัดมักกะโรนีไปเลย ผัดมักกะโรนีหรือผัดไทยวะน่ะ แซลมอนก็ไปนี่เลย ไข่ตุ๋นเหรอ ไข่ตุ๋นอันนี้เลย ติ๊กไป ต่อไปแกงเห็ด แกงเห็ดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เห็ดผมไม่กิน หมูกระทะ แต่ยกเว้นเห็ดเข็มทองครับผมกินมันอร่อย หมูกระทะเอาไปกลางๆเลยครับ ไม่ค่อยชอบ ข้าวผัดเหรอครับ เอาไปเลยครับ แกงเขียวหวานเอาไปเลยครับ ไก่ย่างไปเลยครับ ขนมครกผมให้ ขนมครกเอาไปกลางๆก่อน ส้มตำไปเลย ผัดกะเพราไปเลย มาม่ารสหมึกมะนาว มาม่าที่ชอบที่สุดในโลก ผัดไทยเหรอ ผัดไทยเอาไปแบบว่า เอาไป ไม่อร่อยดีกว่าครับ ผมไม่ค่อยชอบ เหลือแค่สองอย่างละ ต้มยำกุ้งกับผัดผัก ผัดผักนี่ไม่ต้องคิดครับ ตอบแบบไม่ต้องคิด ต้มยำกุ้ง ตอบก็ตอบแบบไม่ต้องคิดครับ เรียบร้อย เอาไปไหนอะ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สวัสดีครับ